เป็นไดครับเป็นได เป็นได เป็นไดครับเป็นได เอาหวังว่าคือสิบหลุดอีกนะ ฮ่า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 เป็นไดครับพี่น้อง เงียปลาครับทำงานแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ แน่ เบิ่งเด้อ ผมสิพามาใส่เบ็ด นะครับ ใส่เบ็ดเงียปลานี่แหละนะครับเบิ่งพิกัดผมหมายผมนะครับ ฝนลงแห้งครับเมื่อคืนนี่นะครับน้ำท่วมเลยนะครับนี่นี่นี่นาพ่อใหญ่ยงก็สิใส่คือกันนี่ นี่นี่นี่นะครับ แกนี่ ไปหั่นก็สิใส่นะครับ นี่ทางนี้ก็ใส่ นะครับอ่าให้นี่พ่อใหญ่ยงก็สิใส่คือกันนะครับ มานี่ของผมนี่ ก็สิใส่นี่ลงไปนี่ละ นะครับ โอ้โห ปลามันตื้นปลามันตื้นพี่น้อง เดี๋ยวคันปลาตื้นจังซี่ต้องใส่คันบนนะครับ ไปไปใส่เบ็ดไปนี่อ้าวครับพี่น้องเสียบเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวพายามกลับนะครับ นี่นี่ นี่แหละครับใส่เงียปลานะครับ เงียปลาเข็งน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวพาเลาะโอ้ทำเลกำลังเหมาะขนาดพี่น้องน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมให้นานี่มองนี่ปลาสวบปุ๊รถนะครับผมเลยมาใส่ไว้นี่เลย นี่นะครับ ทำเลใส่เบ็ดผม ห่วยตัวนี้ก็ยังเสด็จขึ้นมาสูงแท้มันสิตายดิ นะ นี่นะครับ นี่แหละพี่น้องใส่ไว้ประมาณนี้เลยนะครับ อู้ ปลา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  ปลามันมาเล็ดแล้วนะครับมันมาเล็ดแล้ว ตัวนี้เป็นจังไดนะ คือมีมีซีซอนแท้อ่าอยู่หันละ อ่า เดี๋ยวผมพาย่างกับยามเบิ้งนะครับพี่น้องมันเป็นจังไดนะครับ เบ็ดไส้บ่หลายหลังนะครับไส้สิบห้าหลังนะครับ นี่นี่ นี่มันอยู่จังซี่ละ นี่ ไปครับไปเบิ้งฟังนั้น พี่น้องครับ ในที่สุดก็ เป็นได เป็นไดครับเป็นได เป็นได เป็นไดครับเป็นได เอาหวังว่าคือสิบหลุดอีกนะ ฮ่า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 เป็นไดครับพี่น้อง เงียปลาครับทำงานแล้วครับ เนี่ย เงียปลาผมมันทำงานแล้วนะครับ ในที่สุดกระบลุด นี่นะครับพี่น้องบกล้าจับโชยุ คนานะครับได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ มันๆแล้วครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวอีก อ่าตอนนี้จะทุ่มแล้วปะนะครับผมสิเลาะอีกรอบนึงนะครับจังใดแล้วคันว่านั่นก็สิเป็นเลาะยามมื้อเช้าอีกทีนึงนะครับพี่น้องเด้อ อ๋อสวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้มายามเบ็ดจังใดละน้ำแห้ง เขื่อนป่าเบ็ดนะครับ <laughs> โอ้ตาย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  เพราะว่าอัน เมื่อคืนนี้ผมก็ยามถึงแค่อัน ทุ่มกว่านะครับ ทุ่มกว่าแล้วผมก็กลับบ้านเลย มึงดูพี่น้องเขินข้าเขินแน่แล้ว <laughs> ปั่นไส้เบ็ดกบ โอ้ยตาย เศร้านี่พี่น้อง เกือบตายคือเก้าเกือบหลุดเห็นว่าเบ็ดหลุดมือผมอ่ะ ใครยุคุบทันนะครับ อ่าเหตุผลที่เป็นอย่างซี่เพราะว่าผมไล่สดลงเพจนะครับ ไล่ผลสดลงเพจแล้วเฝ้าคุบ เออเฝ้าคุบบัดนี้มา จบคลิปในเพจนะครับแล้วก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนี่แหละ นี่เห็นวะ เบิ้งด้วยล่ะซุ่มเสียงบ่ เกือบบ่ได้พ้น